สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับเนาะออกจากงานปูนาก็ได้มา ตามต่อคนนอนหน้านะครับเนาะ เอาเพิ่นก็ไปกันหลายแล้วครับก็ไปตามหลังเพิ่นเนาะครับเนาะ
ก็ได้ถามเพิ่นว่า เจ้าก็บ่ไปอยู่เฮียน ไปอยู่เฮ็ดหยังมีแต่คนเก่งๆบ่มักคนเก่งแล้วว่า กูสิอยู่นำมึงนี่ล่ะว่าซั่น พุ่นลาบัดนี้อีกจักสี่ห้าเซนพุ่นละพอสิขึ้นมาใหม่ว่าซั่น แต่ว่าหลักเสาไฟมึงอย่าไปขึ้นเด้อมันสิตกว่าซั่นผู้ใดสิขึ้นให้เขาขึ้นไปโลดว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวมันตกมันก็รู้สึกว่าซั่น แต่ว่าผู้ใดเห็นลูกกูนะกูเดี๋ยวมันขึ้นหนักๆเพิ่นว่า
หมายความว่าจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ
สี่ห้าเซน
ห้าสี่สี่ห้านี่ตัวนี่เนาะหรือจังไดเนาะนี่เนาะ
ผมก็ว่ามันสิไปส่ง
เอาอันนี้ตีบ่ทันได้ถามคุณน้าแล้วเด้ผู้เราฝันครับ
ค่ะ
อันนี้คุณน้าคิดว่า สิแปด
ผมก็คิดว่ามันสิสี่ห้าห้าสี่
อ๋อนั่นแล้วมันง่ายๆนี่เนาะ
เลขตัวนี้เนาะง่ายๆนะครับ
ที่ ว่าหมอทำมาขอหวยคืนนั้นนะครับ
เออ
เออเพิ่นอันที่ว่าเพิ่นมานั่งเฮ็ดเหมือน เพิ่นการ เพิ่น บัดเพิ่นเฮ็ดแล้ว มานอนยามมื้อแลง เขาเจ้าก็เลยมาบอกอีกว่า ก็เลขโตแล้วเขาเจ้าพากันมาเฮ็ดว่าซั่น
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเอาแปดขันกลางเด้อลูกเด้อว่าซั่นว่า เอาแปดขันกลางว่าซั่น เฮามาอยู่นี่เฮาก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันโลดเฮาบ่ต้องมาหลอกกันดอกว่าซั่น
โอ้
ครับ
พี่น่ะ
แต่ว่าคันตัวบ่สวดมนต์ตัวก็เปิดอันโทรศัพท์ให้พ่อฟังนำแม่เด้อว่าซั่น
โอ้
เลยเปิดบทสวดมนต์ยามมื้อแลงเลย
คือท่านสมัยถึง
อืม
โอ้เราอยาก
เราอยากฟังสวดมนต์
สวดมนต์
คันบ่สวดให้เล่าก็เปิดโทรศัพท์ให้เราฟังก็ได้บทสวดมนต์น่ะ
ครับ เอาบัตรตัวเลขหมอถ้ำเพิ่นได้ตัวใดเนาะคุณน้า
หมอทำเปิดมาเหมือนเพิ่นก็ได้อิหยัง เก้าเก้าแปดสี่บ่
เก้าแปดสี่
อืม
ตัวเลขตองวดที่คุณนาให้ไว้ที่เพิ่นมาบอกไปบวชเหรอค่ะ
ครับ
ที่ฝันตองวดน่ะ
อันนั้นเพิ่นบอกให้ไปบวชว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นว่าจังไดก็ค่ะ
เพิ่นบอกว่าอีหยังก็เตรียมไว้เบิดแล้วว่าซั่นเห็นบ่พุ่นมักผู้ใดพุ่นไปจับเอาน้ำเขาแม่ว่าซั่น
อืม
ผ่าน ผาจีวร
อืม
เพิ่นว่าน่ะติค่ะ
ครับ
แต่ตัวเลขตัวเลขตอนตองวดได้มาตัวใดก็ค่ะ
ได้มา เก้าสี่
เก้าสี่
โอ้ตองวดได้เก้าสี่
แล้วก็มา เมื่อวานนี่เนาะค่ะ
ครับ
หรือว่าหลังหลังจากที่ ฝันขึ้นแรกแล้ว มีหมอถ้ำมามาทำพิธีขอหวยบ่ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เอาแปดไว้กลางบ่ค่ะ เป็นตัวใดก็ค่ะ
ไว้กลาง
มันก็เลยได้มันก็เลยคันมาสามตัวมันก็เลยได้มาเก้าเก้าแปดสี่
มันจะเป็นเก้าแปด
โอ้เป็นเก้าแปดสี่พ่อเอาแปดไว้กลาง
เอาแปดไว้กลาง
แล้วเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ ที่ฝันอีก
ขึ้นว่านฝันเห็นผู้เฒ่ามาหา
เพื่อนบ้านฝันเห็นผู้เฒ่ามาหา เพิ่นว่าจังไดก็ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกว่าอั่นได้ไปขึ้นเด้อลักเสาไฟเพิ่นก็บอก
ค่ะ
บ่เพิ่นเพิ่นบ่อยากไปอยู่บ้านเพิ่นว่ามีตั้งแต่อันนักเลงเพิ่นว่าบ่มักนักเลงเพิ่นว่ามักอยู่ในความสงบคือมึงนี่แหละว่าซั่น
อืม
อืม
เพิ่นว่าติค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยมาบอก ว่าผู้ใดเฮ็ดมึงเดี๋ยวกูจะเอามันคืนให้ดอกว่าซั่น
โอ
กูจะเอามั้นหนักๆเลยว่าซั่นอีนั่นมันก็รับปากกับกูว่าสิเบิ่งมึงมันก็บ่เบิ่งว่าซั่นว่า
อืม
โอ้
อืมเอาแล้วบัดที่นี่อันที่ว่าเพิ่นมาบอกให้สวดมนต์ให้นี่คืออันบ่แม่นผู้เฒ่าอยู่บ้านแม่นบ่ค่ะแต่ว่าเป็นเจ้าที่อยู่นี่แม่นบ่
เป็นเจ้าที่อยู่นี่
โอ
อ๋อ ค้รับ
เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจ้ะ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
ผู้ดำๆใหญ่ๆที่ว่าอั่นเว้าให้ฟังว่ามากดขานั่นน่ะ
อืม้
โอ ที่
เพิ่นหึเพิ่นมากดขาแบบใดค่ะ
เพิ่นมากดแต่คือจั่งสิขึ้นนั่งเฮาเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ก็เลยอั่นก็เลยตีนยันไว้ตีนยันบ่ได้ยินแต่เสียงดังบุบว่ามึงคือเจงกระดอกกระเดียดแท้ว่าซั่น
เออ
ผู้ดำๆนั่นว่าบ่ครับ
ครับ มึงคือเจงกระดอกกระเดียมึงรู้จักบ่ว่ากูเป็นผู้ใดเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
โอ
อื้ มบัดนี้บัดนี้เพิ่นเลยมาบอกว่าเฮาบ่ต้องนั่นดอกเป็นพี่เป็นน้องกันว่าติ
บ่ต้องหลอกกัน
เออ
บ่ต้องหลอกกันดอกว่าติ
บ่ต้องหลอกกันดอกว่าซั่นอยู่นำกันนี่ล่ะเป็นพี่เป็นน้องกันโลด
โอ้
ค่ะโอ
ว่าซั่น
อืม
้
มีหยังเราก็บอกกันเอาว่าซั่นว่า
อืมคันมีหยังก็บอกกันเอากันบอกโตหมานซั่นแหล้วบัดที่นี่
ให้เพิ่นมา ค่ะสามตัวตรงๆรถเด้อขอเพิ่นในเด้อมื้อนี่
เนาะ ขอเพิ่นซามื้อนี่
ว่าสิขอให้นี่
ให้เพิ่นมาย้ำให้จ้า
จ้า จ้า
มาย้ำเพื่อความมั่นใจว่าตัวที่ได้ที่ให้มานั่นแม่นแล้วคักแล้ว
แต่ว่าลองอธิษฐานเบิ่งมื้อคืน
เนี่ย ค่ะ
ครับผม
จ้า
เขาเจ้าบอกว่าลองเสี่ยงเบิ่งเด้อว่าซั่นถ้าคันมันเข้ามันสิฝันเห็นอิหยังดีๆดอกว่าซั่น
อืม
บัดฝันว่ามื้อคืนบัดฝันฝันว่าเขาแก่เนื้อหมูมาให้
อ้าว
ก็เลยถามว่าสิเอาไปหยังว่าซั่นเอาสิขึ้นบ้านใหม่บ่เอาเนื้อหมูสิเป็นไปได้บ่ว่าซั่น
อื
อื
ม
ม
ก็เลยสะเดิดขึ้นพอดี
ก็ฝัน
ค่ะ
โอ้ยฝันดีตัว
อืม
ฝันดีตัวค่ะ
นี้เนาะ
เสี่ยงตัวใดจ้ะ
เสี่ยงอันสี่ห้าแหม
โอ
โอ้เสียงสี่
ลองเสี่ยงสี่
้
ห้าติ
ห้าเบิ่ง
โอ้อันที่เพิ่นว่า
สี่ห้าเซน
สี่ห้าเส้น
ค่ะ
โอ้อันนี้คุณน้าประสิทธิ์เพิ่นเสียงสี่ห้าเด้อครับท่าน
อืม
แสดง
ผู้ชม
ฟัง
ว่า
แต่ว่าฝัน
เอาเด้อครับ
คุณนาแล้วมักสี่ห้าแม่นบ่จ้ะในใจเดียวนี่มัก
ว่าได้ เนื้อหมูครับ
เอามื้อนี้ก็ว่าสิไปซื้อเลขสี่ห้าขี่รถไปฮอดหนองหานรถตำกันก็เลยว่ามันช่วยเราบ่ไปแม่มันดอกก็เลยกลับคืน
ตั้งใจสิไปซื้อลอตเตอรี่
จะไปซื้อซี่หาติค่ะ
ครับเออ เออ
ครับ
เก้าซี่บ่มากบ่ค่ะตัวเก้าซี่
โอ้สี่ลูกสาวมันว่าเจ้าบ่ต้องซื้อเด้อใต้ดินเดี๋ยวข้อยจะเป็นผู้ซื้อเองว่าซั่น
ซื้อแต่ลอตเตอรี่แม่นบ่
ซื้อลอตเตอรี่
จ้า
โอ้พอก็เลยสิไปหาซื้อลอตเตอรี่สี่หาหาซี่
สวัสดีค่ะเจตุ
ครับ
บ่ค่ะ
อืม
เพิ่นไปเห็นรถชนกัน
ก็
ได้ว่าช่วยแล้ว
ก็เลยว่าช่วยเราได้ขึ้น
ก็เลย
เอ้า
มา
มีทะเบียนทะเบียนรถเห็นบ่ล่ะครับทะเบียนรถที่ชนกัน
รถคันที่ว่ามันต่ำอิหยัง เก้า เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกขั้นที่ชนบ่ครับ
ครับ แต่ว่ารถตู้คันที่มันถือกต่ำมัน หนึ่งซีซี
เอ้า ขั้นถึกต่ำหนึ่งซีซีขั้นถึขั้นชนเขานี่เก้าศูนย์หกทีครับ
เฮาเฮาบ่ได้ช่วยจ้ะเฮาไปเห็นซื่อๆบ่แม่นรถเฮา
อ้าว บ่เป็นของเขาเนาะของเพิ่น
เราเราไปเห็นเหตุการณ์สั่นเราก็เลยแบบพอสบายใจล่ะแล้วก็แม่เนาะค่ะแม่นบ่ค่ะ ไปเห็น ก็เลยกลับก่อนมื้อรุ่นค่อยไปซื้อเนาะค่ะ
ค่ะ
เนาะก็ไข่แล้วล่ะเพิ่นมาว่าเป็นพี่เป็นน้องกันบัดทีนี้ก็สิบ่มีแนวคิดต่อเออคิดยากแล้วเนาะ แต่ว่าก็สิคิดต่ออย่างเดียวก็คือว่าสามตัวตรงๆจากทางเจ้าที่เพิ่นท่านแล้วบัดทีนี้เนาะ สิมาดึงมาอุ้มมาสู้ของคุณประสิทธิ์ขึ้นจาก นอนหน้าให้ได้ไปนอนคอนโดล่องเบิ่งกันน่ะบัดทีนี้แม่นบ่
แต่เรามองนอนครับไฟแมบแมบอยู่ครับ
พูนอยู่ไกล
ย่านบ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับซื่อๆครับ
ซื่อๆอยู่ที่
โอ้อันนี้ห้องน้ำที่ว่างวดนั้นมาถามที่ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเดิน
จะหาทุ่มหัวยางไปอาบน้ำสาพูนผู้เดียวมืด
โอ้จีห่วย
ก็บ่มีหยังเห็นหยังดีติ
ๆบ่
นี่แต่ฝันน่ะเนาะ
บัดนี้ก็
เอาสรุปตัวเลขคุณนาจ้ะ
ครับ
อืม
สรุปให้นะครับ
ตัวเลขคุณนานี่มีตัวใดแน่จ้ะที่อยู่ในใจเดียวนี้ค่ะ
ตัวเลข
ว่าสิไปซื้อ กับลูกสาวก็ว่าสิไปซื้อเอา อัน เก้าเก้าแปดสี่ลูกสาวสิไปซื้อ
ค่ะ
เก้าแปดสี่
เจ้าบ่ต้องไปหาซื้อใต้ดินเด้อว่าซั่น เจ้าอยู่ในป่าเจ้าไปซื้อน้ำผู้ใดว่าซั่นเดี๋ยวข้อยจะเป็นผู้ซื้อดอกว่าซั่น
ค่ะ
เอากูสิได้บ่เออคันได้ข้อยสิให้ใช้ดอกว่าซั่น
ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าสิไปซื้อแต่ลอตเตอรี่เอา
จ้า
ไปซื้อลอตเตอรี่สี่ห้าเอา
ค่ะ
อืม
สรุปตัวเลขคุณนาสิทธิ์นี่ก็มีเก้าแปดสี่กับสี่ห้าเท่านี้บ่จ้ะ
สี่ห้า
ครับ
กับเก้าสี่บ่จ้ะ
สี่ห้า
เก้าสี่ตัดใส่เอา
มันอยู่ในหันครับครับ
ตัด
ในนั้นเนาะค่ะ
ครับ
ตัดเลนรถเนาะค่ะ
ครับ
เก้าแปดสี่กับสี่ห้านะคะ
เก้าแปดสี่กับสี่ห้านะครับ
เอาก็ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้อง
ชัดเจนแล้ว
เอาขอบคุณคุณนาสิ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
นอนหลับฝันดีนะจ้ะมื้อนี้
รับฝันดีเด้อครับ
สามตัวเด้อ
กับ อ่าประสิทธิ์เพิ่นก็ได้สรุปตัวเลขแล้วเนาะครับเนาะก็คือเพิ่นมักตัวเดียวกันที่กับที่แอดมาขอที่เพิ่นว่าหมอทำ มาขอมื้อนั้นก็เป็นตัวแอดเองเนาะครับเนาะเก้าแปดสี่นะครับ แล้วก็สี่ห้า กับเก้าสี่นะครับเด้อ ก็มีเท่านั้นแหละครับก็ มักกะจัดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นี่ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติกันให้ทำไปเพียงแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม